เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2025 หัวข้อ พระยาเวห์ทรงเป็นความสว่างของข้าพเจ้า ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 27 ข้อที่ 1 1 พระยาเวห์ทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแห่งชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเกรงผู้ใดเล่า อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ 26 ข้อที่ 1 ถึง 12 1 ข้าแต่พระยาเวห์ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ดำเนินอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้วางใจในพระยาเวห์ ข้าพระองค์จะไม่หวั่นไหว 2. ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพิสูจน์ข้าพระองค์ ขอทรงลองข้าพระองค์ ขอทรงทดสอบจิตและใจของข้าพระองค์เถิด 3. เพราะความรักมั่นคงของพระองค์อยู่ต่อตาข้าพระองค์ และข้าพระองค์ดำเนินในความซื่อสัตย์ของพระองค์ 4. ข้าพระองค์มิได้นั่งอยู่กับคนหลอกลวง อีกทั้งมิได้คบหากับคนเสแสร้ง 5. ข้าพระองค์เกลียดชุมนุมชนคนชั่ว และข้าพระองค์จะไม่นั่งกับคนอธรรม 6. ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ชำระมือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ และเดินรอบแท่นบูชาของพระองค์ 7. พลางร้องเพลงขอบพระคุณ และบอกเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ 8. ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์รักพระนิเวศอันเป็นที่พำนักของพระองค์ และเป็นที่ประทับแห่งพระสิริของพระองค์ 9. ขออย่าทรงกวาดข้าพระองค์ไปกับคนบาป หรือกวาดชีวิตข้าพระองค์ไปกับคนกระหายเลือด 10. คือคนซึ่งในมือของเขามีแผนชั่ว และมือขวาของเขาเต็มด้วยสินบน 11 แต่สำหรับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะเดินในความสุจริต ขอทรงไถ่ข้าพระองค์ และขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์ 12 เท้าของข้าพระองค์เหยียบอยู่บนพื้นราบ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ในที่ชุมนุมชน เนื้อหา เมื่อท่านยอมจำนนต่อพระยาเวห์ พระเจ้า พระองค์จะทรงเป็นแสงสว่างของท่าน เมื่อพระยาเวห์ทรงเป็นแสงสว่างของท่าน ท่านจะสามารถเข้าถึงความลึกลับที่ซ่อนเร้นได้ เมื่อคนอื่นบ่นเรื่องความท้อถอย ท่านจะยังคงชื่นชมยินดี เพราะความสว่างของพระเจ้าจะชี้ทางให้ท่านชื่นชมยินดีกับการยกระดับจิตใจ โยบ บทที่ 22 ข้อที่ 29 29 เพราะพระเจ้าทรงกดผู้เย่อหยิ่งลงต่ำ แต่พระองค์ทรงช่วยคนถ่อมใจให้รอด ดังที่เราเห็นในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ อิสอัคได้ชื่นชมยินดีในความสว่างของพระเจ้า ในขณะที่คนอื่นๆกำลังจะตายเพราะความอดอยาก เขากลับเจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง และยิ่งใหญ่ เพราะพระเจ้าทรงส่องทางให้เขา และทรงสำแดงให้เขาเห็นว่าควรทำอย่างไร การชื่นชมยินดีในความสว่างของพระเจ้าเริ่มต้นจากการยอมรับและยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงบอกให้อิสอัคอยู่ในที่ที่เขาเคยอยู่ระหว่างการกันดารอาหาร เขาไม่ได้โต้แย้ง เจ้าทั้งหลายจะชื่นชมยินดีในความสว่างของพระเจ้าไม่ได้ เมื่อเจ้าดำเนินชีวิตในแสงไฟของตนเอง อิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้เกี่ยวกับผู้คนที่ดำเนินชีวิตในแสงไฟของตนเองว่า อิสยาห์ บทที่ 50 ข้อที่ 11 11 นี่แน่ พวกเจ้าทุกคนที่ก่อไฟ ผู้เอาดุ้นไฟคาดตัวเจ้าไว้ จงเดินด้วยแสงไฟของพวกเจ้า และด้วยดุ้นไฟซึ่งเจ้าได้ก่อ พวกเจ้าจะได้รับสิ่งนี้จากมือของเรา คือ เจ้าจะต้องนอนลงในที่ทุกข์ทรมาน การดำเนินชีวิตในแสงไฟของตนเอง หมายถึง การกระทำตามทางของเจ้า และพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง สุภาษิต บทที่ 3 ข้อที่ 5 กล่าวว่า 5 จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง ผู้ที่พึ่งพาความเข้าใจของตนเอง ท้ายที่สุดแล้วกลับกลายเป็นความโศกเศร้า เพราะภายหลังพวกเขาจะตระหนักได้ว่าสิ่งที่คิดว่าถูกต้องนั้น แท้จริงแล้วผิด สุภาษิต บทที่ 14 ข้อที่ 12 12 มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูก แต่ปลายทางคือความมรณา เมื่อพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างของท่าน ท่านจะดำเนินในทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ในทางที่ดูเหมือนถูกต้อง พระองค์จะทรงชี้แนะทางที่ท่านควรดำเนิน และนำท่านไปในวิถีแห่งความชอบธรรม สดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 3 3 พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ในฐานะแสงสว่างของท่าน พระเจ้าจะทรงนำท่านไปในทางที่ท่านควรไป และทรงนำท่านด้วยพระเนตรของพระองค์ เพราะท่านคือความรับผิดชอบของพระองค์ สดุดี บทที่ 32 ข้อที่ 8 8 เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่ ท่านไม่สามารถอยู่ในความมืดเกี่ยวกับแผนการของศัตรูได้ เมื่อพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างของท่าน ในกิจการ บทที่ 23 ข้อที่ 12 ถึง 22 เปาโลอยู่ในคุก และบางคนก็สมรู้ร่วมคิดกันจะฆ่าเขา 12 พอเวลาเช้าพวกยิวออกอุบายและสาบานกันว่าจะไม่กินและจะไม่ดื่มอะไรจนกว่าจะฆ่าเปาโลได้ 13 คนที่ร่วมกันปองร้ายนั้นมีมากกว่า 40 คน 14 คนเหล่านั้นจึงไปหาพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกผู้อาวุโสกล่าวว่า เราสาบานมั่นคงว่า จะไม่รับประทานอาหารจนกว่าจะได้ฆ่าเปาโล 15 เพราะฉะนั้นบัดนี้ขอให้ท่านกับสมาชิกสภาบอกนายพันว่า ขอให้นำตัวเปาโลมาหาท่าน โดยอ้างว่าท่านต้องการจะสอบสวนเขาให้ละเอียดยิ่งขึ้น ส่วนเราจะเตรียมพร้อมเพื่อลงมือฆ่าเขาก่อนที่เขาจะมาถึง 16 แต่บุตรชายของน้องสาวเปาโลได้ยินเรื่องการซุ่มทำร้ายนั้น จึงเข้ามาบอกให้เปาโลทราบในกรมทหาร 17 เปาโลจึงเรียกนายร้อยคนหนึ่งมากล่าวว่า ขอช่วยพาชายหนุ่มคนนี้ไปหานายพันด้วย เพราะเขามีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบ 18 นายร้อยจึงรับตัวชายหนุ่มคนนั้นไปหานายพันแล้วกล่าวกับท่านว่า นักโทษเปาโลเรียกหาข้าพเจ้า และขอให้พาชายหนุ่มคนนี้มาหาท่าน เพราะเขามีเรื่องแจ้งให้ท่านทราบ 19 นายพันจึงจูงมือชายคนนั้นไปตามลำพัง แล้วถามว่า เจ้าจะแจ้งความอะไรกับข้า 20 เขาจึงตอบว่า พวกยิวตกลงกันที่จะขอให้ท่านพาเปาโลลงไปยังสภาในวันพรุ่งนี้ ทำเหมือนว่าจะไต่สวนเรื่องเขาให้ละเอียดยิ่งกว่าเก่า 21 แต่ขออย่าฟัง เพราะว่าพวกเขาซึ่งมีมากกว่า 40 คนจะคอยซุ่มทำร้ายเปาโลและสาบานตัวว่าจะไม่กินหรือดื่มอะไรจนกว่าจะได้ฆ่าเปาโล เวลานี้พวกเขาเตรียมพร้อมแล้ว และกำลังคอยคำอนุญาตจากท่าน 22 นายพันจึงให้ชายหนุ่มคนนั้นไป กำชับว่า อย่าบอกใครว่าเจ้ามาแจ้งเรื่องนี้กับข้า พวกเขาวางแผนหลอกลวงหัวหน้าคุกอย่างสมบูรณ์แบบ โดยบอกว่าพวกเขาแค่อยากจะถามเปาโล แต่แผนที่แท้จริงของพวกเขาคือการฆ่าเขา อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้หลานชายของเปาโลได้ยินแผนการชั่วร้ายของพวกเขา และพระองค์ก็ทรงเปิดโปงแผนการเหล่านั้น เมื่อพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างของท่าน พระองค์จะทรงเปิดโปงแผนการของศัตรูและปกป้องท่านจากแผนการชั่วร้ายทุกอย่าง ประเด็นสำคัญ เมื่อพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างของท่าน พระองค์จะทรงเปิดโปงแผนการของศัตรูและทรงประทานให้ท่านเข้าถึงความลี้ลับที่ซ่อนเร้น